มาดูการเข้าออเดอร์นี้ของพี่สมิงนะครับในส่วนของการเข้าออเดอร์นี้เนาะก็ อย่างใครดูคลิปเมื่อเช้าไปแล้วก็จะรู้ว่า พี่สมิงเข้าเพราะอะไรนะครับเหตุผลที่เข้าออเดอร์ตรงนี้เพราะว่า เขาเกิด QM นะครับ pattern QM นะครับอันนี้ก็คือการเกิด pattern ของเขานะครับ ก็คือเขามีการทำ new low นะครับ new low ของฝั่งนี้ เขาทำ new low ของฝั่งนี้นะครับ พอเขาทำ new low เสร็จ ฉะนั้นการเกิด pattern QM นะครับ ก็คือการเสียโครงสร้างราคา ของสินทรัพย์นั้นๆนะครับ พอเสียโครงสร้างราคาปุ๊บ เขาจะต้องขึ้นไปเก็บไหล่ตรงนี้นะครับ เก็บไหล่ตรงนี้นะครับเพื่อ ลงต่อนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเข้าออเดอร์นะครับ เราเข้าออเดอร์เราก็วาง pending ตรงนี้เลยนะครับ pending ที่ไหล่ตรงนี้เลย นะครับ ไม้แรกนะครับ นึกว่ามัน ขึ้นไปไม่ถึงเนาะ พี่สมิงก็เลยกดมาไม้หนึ่งนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ มันขึ้นไปถึงนะครับ มันขึ้นไปเกี่ยวเอาไม้ที่ 2 ของพี่สมิงเนาะ ก็ทำให้พี่สมิงได้ 2 ไม้นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่สมิงรอราคาลงมาสักหน่อยนะครับ จะเคลียร์ไม้ล่างออกเพราะว่าราคาไม่ดีเนาะ เราก็จะปล่อยไม้บนลง TP ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมไม่ TP ข้างล่างนี้นะครับTP ข้างล่างนี้ก็ TP ได้นะ แต่ว่าด้วยปริมาณ volume ที่เขาวิ่งนะครับ ไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่นะครับ ดู volume ที่เขาวิ่งนะครับ ไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่ เราก็เน้น TP ระยะสั้นนะครับ เก็บเป็น day trade นะครับ เก็บเป็น day trade ก็คือจบวันต่อวันดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่าเนาะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ